ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาสอน วิธีการเปลี่ยนถ่านเปลี่ยนแบตเตอรี่ของไฟฉายคาดหัวนะครับ ครับสำหรับไฟฉายแบบคาดหัวนะครับที่มีปัญหาบ่อย มากก็คือแบตเตอรี่เสื่อมนะครับ บางเครื่องบางอันนะครับซื้อมายังไม่นานก็แบตเสื่อมแล้ว ก็มีวิธีเปลี่ยนนะครับครับสำหรับไฟฉายแบบนี้นะครับก็ มี ถ่านนะครับมีแบตเตอรี่เปลี่ยนอยู่นะครับ แล้วก็ ราคาก็ไม่แพงนะครับพอเปลี่ยนได้นะครับ วิธีเปลี่ยนก็ไม่ยุ่งยากครับง่ายๆครับ ทีนี้เรามาดูวิธีเปลี่ยนเลยนะครับ ก็ <coughs> ถอดน็อตนะครับถอดน็อตคลายตัวนี้ออกนะครับ บางรุ่นบางอันก็เป็นรุ่นที่ไม่มีน็อตยึด ไม่สามารถที่จะแกะได้หรือเปิดได้นะครับก็ จำเป็นครับต้องทิ้งครับรุ่นนั้น บางรุ่นก็ยังมีน็อตให้เรา หรือซ่อมได้อยู่นะครับ ส่วนมากนะครับน็อตมันก็จะซ่อนอยู่ใต้แผ่นโฟมนี่นะครับ แล้วก็ แกะตรงมุมนะครับมันก็จะมีรูน็อตอยู่ ครับสำหรับรุ่นนี้ก็เป็นแบตเตอรี่สองก้อนนะครับ บางรุ่นก็มีก้อนเดียวบางรุ่นก็มีสองก้อนนะครับ ครับลักษณะนี้นะครับการต่อแบตเตอรี่ เป็นการต่อขนานนะครับ การต่อขนานนี่ <coughs> ก็จะได้ โวลต์เท่าเดิมนะครับแต่ว่ามิลลิแอมหรือกระแสนี้ก็จะเพิ่มนะครับ พอเราแกะออกมาแล้วนะครับเราก็บัดจีออกได้ครับบัดจีสายไฟออกเลย บางรุ่นจะเป็นการต่อ อนุกรมนะครับ ถ้าเป็นการต่ออนุกรมก็จะต่อลักษณะ บวกชนลบอย่างนี้นะครับ ตัวนี้จะได้โวลต์เพิ่มครับแต่มิลลิแอมเท่าเดิมหรือกระแสเท่าเดิม แต่สำหรับตัวนี้เป็นการต่อขนานนะครับ โวลต์เท่าเดิมมิลลิแอมเพิ่มนะครับ คราวนี้เป็นแบตลูกใหม่นะครับ ก่อนที่เราจะทำการเชื่อมนะครับ เราต้อง ใช้กระดาษทรายนะครับ หรือว่าใช้อะไรก็ได้นะครับที่สามารถที่จะขูด ตรงผิวมันๆที่อยู่ตรงขั้วบวกขั้วลบนี่นะครับให้มันเป็นรอย ที่เราจะเชื่อม มันจะได้ติดนะครับถ้าเราไม่ขูดออกตัวที่เป็นผิวมันมันจะเชื่อมไม่ติดนะครับ จะใช้มีดหรือใช้กระดาษทรายหรือถูกับพื้นปูนก็ได้ครับให้มันเป็นรอยหยาบๆนะครับ ให้ผิวมันมันหายไป เป็นสารเคลือบนะครับตัวนี้ เอาพอเชื่อมติดนะครับ ทีนี้เราก็มา ไล่ตะกั่วใส่ตรง หัวขั้วบวกขั้วลบก่อนนะครับที่จะเชื่อมกับสายไฟนะครับ แบตเตอรี่พวกนี้เป็นถ่านลิเธียมนะครับ ก็คือสามารถที่จะเอาไปชาร์จได้หลายๆครั้งนะครับ จะแตกต่างกับถ่าน นาฬิกาหรือถ่านไฟฉายที่เราใช้ทั่วไปนะครับ ถ้าเป็นถ่านชนิดนั้นใช้ไม่ได้นะครับ พอเราไปชาร์จมันก็จะเกิดความร้อนแล้วก็จะเกิดระเบิดได้นะครับ ต้องเป็นถ่านชาร์จเท่านั้นนะครับที่จะมา เปลี่ยนได้ วิธีการเปลี่ยนก็ไม่ยุ่งยากครับก็ถอดตัวเก่าออกแล้วก็หาซื้อตัวใหม่ที่ตัวเท่าเดิมนะครับ แล้วก็ มาเชื่อมต่อแล้วก็ประกอบเข้าก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับ เรื่องราคาก็มีหลายรุ่นหลายราคานะครับแล้วแต่ ครับสำหรับถ่านก้อนเดิมนี้นะครับ ไม่มีค่าบอกเลยนะครับว่ากี่ โวลต์กี่มิลลิแอม ครับสำหรับก้อนใหม่นี้ก็มีโวลต์บอกนะครับ สามจุดเจ็ด โวลต์ หกพันแปดร้อย มิลลิแอมนะครับที่ผมนำมาใช้ ต่อในวันนี้นะครับ แล้วก็จะมีสายไฟนะครับการต่ออนุกรม เอ้ยการต่อขนานนะครับ การต่อขนานนี้เราก็ ต้องใช้ไฟเชื่อมต่อระหว่างขั้วลบกับขั้วลบขั้วบวกกับขั้วบวกนะครับ พอปอกสายไฟนะครับก็มาเชื่อมต่อได้เลยนะครับ ถ้าจะต่อขนานก็ต่อ ลบกับลบนะครับ ถ้าต่ออนุกรมก็ลบกับบวกนะครับ ค่าแรงไฟก็จะต่างกันครับ ลืมบอกไปนะครับก็คือถ้าถ่านสองก้อนนี้ถ้าอยากให้มันติดกันนะครับ เราก็ใช้กาวสองหน้าก็ได้ครับ กาวสองหน้ามาแปะแล้วก็ยึดให้มันติดกันไปเลย หรือไม่ก็ใช้ผ้าเทป ดำนะครับพัน ติดกันไว้ ได้ไปข้างหนึ่งแล้วครับอีกข้างหนึ่ง ง่ายๆครับถ้ามีหัวแรงมี บัตรจีเราก็สามารถที่จะทำเองได้ครับของใช้ ในบ้านเรา โอ้ร้อน ครับนี่ก็เชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อย ครับการเชื่อมต่อแบบขนานนะครับก็ให้ระวังนิดนึงนะครับก็คือฝั่งที่เป็นขั้วบวกนะครับ ระหว่างสายไฟนะครับที่เราเชื่อมต่อ ต้องให้มีฉนวนหุ้มแล้วก็อย่าให้สายไฟ ถูกกับตัวโครงนะครับเพราะว่า จุดขั้วบวกก็จะมีแค่นี้นะครับ ภายนอกฝั่งที่เป็นกระบอกเป็นตัวถังข้างๆนี้ก็จะเป็นขั้วลบทั้งหมดนะครับก็คืออย่าให้ ปลอกพลาสติกตัวนี้ละลายหรือว่าฉีกขาดนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นขั้วลบนะครับตัวนี้ ขั้วบวกก็จะมีแค่จุดตรงกลางแค่นี้นะครับถ้าสายไฟพวกนี้รั่วหรือว่า มีสายทองแดง มาพาดผ่านระหว่างตัวถังของแบตเตอรี่นะครับก็จะทำให้เกิดไฟช็อตแล้วก็ไหม้ได้นะครับต้องระวังนิดนึงครับ ทีนี้เรา เชื่อมเสร็จแล้วก็มาเชื่อมต่อเข้ากับตัวแบตเตอรี่เลยนะครับว่าจะใช้งานได้ แค่ไหนนะครับ ก็ต้องดูนะครับสีแดงนะครับส่วนมากก็จะเป็นขั้วบวกนะครับสีแดง เราก็ไปเชื่อมตัว เข้ากับขั้วบวกเลยนะครับ ถ้าเป็นรุ่นไหนที่มีฐานก้อนเดียวก็จะง่ายนะครับก็สามารถต่อเข้ากับขั้วบวกขั้วลบต่อหัวท้ายได้เลย สำหรับรุ่นไหนที่เป็น ฐานสองก้อนแบบนี้นะครับก็ต้องมาเชื่อมต่อให้ ติดกันก่อนแล้วค่อยมาเชื่อมขั้ว บวกลบนะครับ ที่จริงแล้วก็เป็นสิ่งที่ง่ายมากครับเป็นสิ่งที่ง่ายถ้าเราได้ศึกษาได้เรียนรู้ ก็ไม่ยุ่งยากนะครับ อันนี้ก็ต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ โอ้ยังไม่เปิดติดแล้ว โอเคเลย ไฟสว่างมากครับตอนนี้คือมิลลิแอมสูงนะครับถ้ามิลลิแอมสูงนี้จะทำให้ไฟสว่างนะครับ ครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ การเปลี่ยนแบตเตอรี่ของ ไฟฉายคาดหัวนะครับ ง่ายๆ เพื่อนๆนะครับน้องๆสามารถที่จะ ชมคลิปวิดีโอแล้วก็ไปลองฝึก ลองทำดูนะครับ พูดเนาะ ครับสำหรับแบตเตอรี่ก็ไปหาซื้อได้ตามร้านอะไหล่อิเล็กทรอนิกส์นะครับก็ไม่แพงนะครับก็มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับให้เราไปเลือกดูได้เลย ตั้งแต่ราคา สี่สิบ ห้าสิบ ถึงหลักร้อยนะครับร้อยกว่าบาทก็มีนะครับ ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆน้องๆนะครับ นำไปต่อยอด สร้างงานสร้างอาชีพนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ครับ จากผมครับช่างโตนครับ S T Service ครับขอบคุณครับ